สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนวันนี้นะครับครูจะมาสอนวิธีการลงโปรแกรมนะครับ Adobe Version CS6 อันดับแรกให้นักเรียนไปทำการดาวน์โหลดนะครับโปรแกรมในเว็บไซต์ที่ครูปักหมุดไว้ให้นะครับ แล้วจากที่เราดาวน์โหลดแล้วจะได้ไฟล์ zip เป็นแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะคลิกเข้าไฟล์นะครับ ต้องทำการแตกไฟล์ออกมาก่อน วิธีการแตกไฟล์ก็คลิกขวาที่ไฟล์นะครับ จากนั้นเราเลือก WinRAR หรือใครเป็น zip นะครับ ก็ก็เลือกไฟล์ zip แล้วก็เลือกคำว่า extract file นะครับ extract file จากนั้นจะขึ้นหน้าจอนี้นักเรียนก็ทำการกดโอเคเลยครับ กดโอเคเลยอ่ะทีนี้พอกดโอเคแล้วนะครับ เราก็รอให้อ่าประมวลผลในการนะครับ แตกไฟล์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วจึงจะเข้าไปในโฟลเดอร์เพื่อกดคลิก install ในการลงโปรแกรมขั้นต่อไปอ่าระหว่างนี้เราก็รอทำการแตกไฟล์นะครับโฟลเดอร์ Adobe CS6 เรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็กดคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ Adobe CS6 นะครับ เห็นไหม จากนั้นนะครับก็จะเจอตัวสีแดงนะครับ โลโก้สีแดงที่ชื่อว่า Setup นะครับ ก่อนที่เราจะกดคลิกนะครับ ให้นักเรียนทำการปิด Wi-Fi ก่อนนะครับ ไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ แล้วเราก็คลิก Setup นะครับ แล้วก็กด Ignore นะครับ อันแรกเมนูแรกนะครับ พอกดคลิกแล้วรอประมวลผลสักครู่นะครับอ่ารอประมวลผลก่อนนะครับ ย้ำนะว่าจะต้องทำการปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ก่อนลงโปรแกรม พอกดเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ นักเรียนก็กด Try ครับอ่าแล้วกด Accept ครับ ทีนี้เห็นไหมพอกด Accept เนี่ยก็จะมีตัว Adobe นะครับ ให้เราเลือกหลายโปรแกรมเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนก็กดคลิกนะครับ เอาว่าจะลงโปรแกรมอะไรบ้างนะครับ แต่ที่แน่ ๆ ก็คือใครที่นำไปใช้ Adobe Flash เราก็ติ๊ก Adobe Flash ครับ เห็นปะอ่าจะใช้อันอื่นด้วยเราก็กดติ๊กไปให้เรียบร้อยครับ จากนั้นนักเรียนก็กด install ได้เลยนะครับ กด install ได้เลย พอกด install แล้วก็ตอบ yes ไปนะครับ แล้วก็รอประมวลผลให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ครูขออนุญาตข้ามขั้นตอนนี้นะ เพราะว่าครูลงเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะข้ามไปขั้นตอนในการแคกนะครับ ตัว สำหรับวิธีการ crack นะครับ Adobe ซี เอส หก ก็ต้องโหลดโฟลเดอร์ crack มาก่อนนะครับ เหมือนเดิมก็เราก็ไปโหลดในเว็บไซต์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แตกไฟล์โฟลเดอร์ crack จากนั้นนักเรียนแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วก็คลิกเข้ามายังโฟลเดอร์ครับ จะเจอโฟลเดอร์ สามสิบสอง บิตกับ หกสิบสี่ บิตนะครับ Adobe ของ Flash นะครับ จะเป็น สามสิบสอง บิต นักเรียนก็กดคลิกเข้ามาเลย แล้วก็ Copy ไฟล์ตัวเนี้ยเพื่อที่เราจะนำไปวางนะครับใน โปรแกรมของ Adobe Flash วิธีการนะครับนำไปวางก็กดคลิกขวาที่ไอคอน Flash ครับ แล้วก็ไปที่เมนู Property นะครับ จากนั้นเราก็มาที่เมนู Open File Location ครับ อ่า ก็จะเจอหน้าต่างนี้นะครับ อ่า เปิด ขึ้นมา แล้วเราก็คลิกขวานะครับ ตรงที่ว่าง แล้วก็กดวางได้เลยครับ พอกดวางแล้วก็ Repair นะครับ Continue ทับไปเลย อ่า พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ กด Apply ครับ กดโอเค แล้วเราก็ลองกดเปิด โปรแกรมขึ้นมาครับ ก็จะนะครับ ได้แบบนี้เลย โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการลงโปรแกรม Flash นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ